สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่เนี่ยจะพามาตำแจ่วสมุนไพรปลาแดกดิบจ้า ถ้าเราอยากกินสุกเราตำแล้วเราก็คั่วก็ได้จ้า ปลาแดกดิบ ล้างแช่น้ำก่อนจ้า แช่น้ำประมาณ 30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้จ้า พริกแห้งเราซื้อมาแล้วเราก็มาล้าง ล้างแล้วก็ตากแห้งจ้า พอมันแห้งแล้วเราก็มาคั่วแล้วก็ปั่นจ้า ทั้งหมดนี่สุกจ้า คั่วให้สุกแล้วก็ล้างจ้า ใบบักกูดบ่ต้องสุกก็ได้จ้า ตะไคร้ กระเทียม ขิง ข่า กระชาย หอมแดง ใบกูด ใบเตยจ้า ใบเตยต้องเผาไฟพออ่อนๆ จ้า ผงชูรส ผงปรุงรส น้ำปลา โอ้ น้ำปลาจ้า ปลาแดก <laughs> ทั้งหมดเอามาปั่นเลยจ้า น้ำปลาแดกจ้า ชูรส ผงปรุงรส น้ำปลา ปั่นจนละเอียดจ้า ปั่นปลาแดกจ้า บัดนี้ ใส่น้ำปลาแดกอีกจ้า เพราะว่ามันจะปั่นบ่ไปจ้า ปั่นเสร็จแล้วจ้า เทลงครกจ้า ตำ ตำจ้า มันเข้ากัน เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินนำแม่เนี่ยจ้า แซ่บหลาย ถ้าเฮาล้างปลาแดกแช่ปลาแดก มันจะบ่เค็มจ้า แซ่บๆ จ้า สวัสดีจ้า